โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอารถมาเช็คระยะ หนึ่งหมื่น โล
เชิญนั่งพักตามสบายนะคะ ขนมเครื่องดื่มเรามีพร้อมให้บริการค่ะ
เอ่อขนมนี่
ทานได้ฟรีค่ะ
ฟรี
ค่ะ ฟรีค่ะ
<laughs> อุ้ยโอ้โอ้โอ้เมื่อยจังเลย มีตรงไหนให้ดังบ้างจ๊ะ
เชิญตรงนี้ค่ะ นอกจากที่นั่งพัก เรายังมีเก้าอี้นวด
โอ้ยดีเลยกำลังเมื่อยไปนวดไปอืม ไม่มีที่หยอดเหรียญเหรอจ๊ะ
บริการฟรีค่ะ
อ้าย ฟรีเออ อืม
รถเรียบร้อยแล้วค่ะ ศูนย์บริการโตโยต้ามีโปรโมชั่นดีๆ ทั้งส่วนลดอะไหล่แท้ เช็คระยะคุณภาพ พร้อมสิทธิประโยชน์อื่นๆ เพียบค่ะ
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัทระดับนี้จ่ายเต็มไม่ต้องโปร
แต่โปรโมชั่นนี้มีให้เจ้าของรถทุกคันนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ แถมยังมี ที ซี เอฟ อาร์ ขยายรับประกันคุณภาพสูงสุด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร
ดูแลดีแถมให้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะโตโยต้าให้มากกว่าใครเลยค่ะ
เราบริการด้วยใจให้มากกว่า
ศูนย์บริการโตโยต้ารู้ใจให้คุ้มทุกคน บริการดีมีมาตรฐาน การันตีคุณภาพ รับประกันทุกงานซ่อม ที ซี เอฟ อาร์ ยิ่งเช็ค ยิ่งได้ ขยายเวลารับประกัน โตโยต้าให้ใจ ให้มากกว่าใคร